ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเรานะในเกม ROV วันนี้เรากล่าวว่าจะทำอะไรที่แบบ มันน่าจะทำยาก <laughs> คือเราจะมาปั๊มเม็ดเขียวกันนะ โดยเราจะใช้เทรนในการปั๊ม เพราะพลังมันอยู่ใกล้ 2,000 มากที่สุดแล้ว ซึ่งเราจะมาดูว่าเราต้องใช้กี่เกมถึงพลังจะแซงอันดับที่ 50 ได้ ใช่ ฟังไม่ผิดแล้ว <laughs> อันดับที่ 50 <laughs> คิดว่าเราจะแซงได้ไหมก็มาดูกันในวันนี้เลยนะ ใช่ วันนี้เราจะเล่นจนกว่าเทรนเราจะเม็ดเขียว ซึ่งเซต item ที่เราจะใช้ตลอดทั้งเกม ตลอดทั้งวันนี้ก็คือเซตนี้นะครับ ส่วน rune เราก็จะใช้เป็น rune tank แบบของเราที่เราจัดเองเลยฮะ ก็คือเซตนี้ นี่ เป็น rune นี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เอาไปใช้กันได้ ส่วนพลังแฝงนะฮะ ก็ตามนี้เลย ใช่ เราจะใช้ทั้งวันเลย จนกว่าเทรนเราจะเม็ดเขียว ซึ่งมาก็อาจจะตึงหน่อย แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราต้องทำให้สำเร็จ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราเล่นไปกี่เกม แล้วเราจะมาสรุปกัน โอเค ไปเจอกัน แล้วก็มาอยู่ในเกมแรกนะ ซึ่ง spell ที่เราใช้เป็น spell flicker เพราะว่าเราจะ flick ไถไง flick ไถนี่แหละ very good เลย ก็เพื่อนเราก็เลือกตามตำแหน่งตามนี้นะสำหรับเกมแรกของวันนะฮะ ใช่ มันคือภารกิจที่ใหญ่หลวงมาก ไปเจอกันในเกมดีกว่า เพราะความลุ้น ไป เราจะให้ดูทั้งวันเลยว่าเราเล่นอะไรไปบ้าง ไป เดี๋ยวไปเจอกัน บ๊ายบาย โอ้ ตาย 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 เฮ้ย เกิน โอ้ แวน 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 ใจล่มๆ ใจล่มๆ ไปแต่สวย สวย โอ้มัน flicker อะไรวะ ใจเย็น ใจเย็น จูโอ้ย โอ้ย โอ้ย เจ็บไปทางหัวใจ แวน ใจเย็น แวน ใจเย็น โอ้ย เจ็บไปทางหัวใจ เอ้ย โอ้ ตาย ตาย กูจะตาย โอ้ skill ติดตัวไม่พร้อมด้วย โอ้ไม่นะ โอ้แม่สาวน้อย อย่ามายุ่ง โอเค ยังไหวอยู่ ไป ลุย เอ้ยสานิใจเย็น โอ้ นายนี่มันรีบร้อนจริงๆ เอ้ย ฟาดว่ะ เอ้ย เอาว่ะ อ้าว โดนตันนะ เรียบร้อย แตก ฮัลโหล สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ท่านสมาชิก โอ้ย เฮ้ยมันได้ว่ะ เก็บด้วงเก็บด้วงเก็บด้วง สวย โอ เคไม่เป็นไรตีเรา200มาเด้ ก็มาเด้ครับ โอ้มันมาแล้วนะ บัคนะโอ้ my no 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 ถ่ายคลิปกลับอะ มันเอาอะ หลบดิ ซีซีมันเยอะแต่ต้องดูก่อนว่าเกมเรานำเกมตามอุ้ย คือถ้าเกมเราตามเราจะออกกันซีซี ใช่ ที่โดนเราคนใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันมาเลยเฮ้ยแวนเลย บับแดงมันยังไม่เกิดโอเคไป เอาเลือดก่อนดีกว่า ช่วยด้วยจ้า ใจเย็นใจเย็นมันโอเคมันยก ต้องดูอาดูอินว่ามันมาไหม อาดูอินออกมาสิจ้า ฮิฮิฮิ ออกมาสิจ้า โอเค ปึ๊บไป หลบ ยิ่งกว่า ไม่ใช่เลย ไม่หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล เขาเรียกว่ามันแบบเล่นชิวๆ easy e-sport นะ ระวังนะโอเคหลบจุกเดี๋ยวนะใจล่มๆใจล่มๆโอเคคลิกซี่มานาหมดว่ะ ฮิวก่อนเพื่อนฮิวก่อน โอ้โหเงินกูโคตรต่ำเลยจุกก่อน โดน slow โดน slow เอ้ยแวนใจล่มๆใจล่มๆใจเย็นๆ โอ้ my god โอเคโอเค ระวังระวังนะระวัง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  เอาไถกลับมาดิสวยดิ สวยดิ สวย เขาเรียกว่าลาดเพื่อนแบบ easy p easy p คืออะไรวะ แตกนะสวย ดวงนะ1 2ไถผิดที่ตัวไถผิดไถผิด โอ้ระวังระวังระวังแวนจะแตกแวนจะแตก แน่ ขอสักทีขอสักทีขอสักที flicker flicker แล้วช่วยอะไรอ่ะโอ้ผมอึดมาก ฟิกละเพื่อนลาก่อนแอะไปรอดไหมไม่รอดโทษ เขาเรียกว่า เป็น combo อะไรก็ไม่รู้ ดวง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 อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่งในป้อมพี่คือพระเจ้าก็คืออึดนั่นแหละอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยจะแตกว่ะ ไม่แต่ว่าชีวิตเพื่อนสำคัญกว่า จะตายแวนรีบมาเลยแวนไม่ไหวแล้วจะตายโอ้ยชีวิตเพื่อนสำคัญกว่า แม่สาวน้อย ที่ชื่อว่าวีรา แป๊บหนึ่งฮิวก่อน บัฟฟ้าจะเกิดอีกโอเค ถือว่าเขาเป็นคนที่เช็คพุ่มดีนะ ไม่เป็นไรฮะถึงในทีมเราจะไม่มีไอริเราก็แบกได้ อาโฮมาสิจุกไม่โดน เก็บคีบฮะ แวนมาเก็บออบเจคทีฟจะได้เวล8สวย เราจะเน้นเลือดไปก่อนนะเพราะว่าเราจะเอาก่อไฟ แวนไปเลยแวนไปโอ้โหวีล่ามันเดือดจังวะ เราไปไม่ได้ฮะ แต่ว่า กำลังไป แพ้เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ ไม่ฉันจะไม่แพ้ ฉันจะไม่แพ้อะจูกระจูจูอูมันแรงอูมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอ่ะ โอ้แต่มันตีเราไม่แรงอะ มองอะไรวัยรุ่น มองอะไรมองอะไรโอ้เจ็บ อย่าให้โอเคเพื่อนเราคุมที่เหลือฮะ คือตอนนี้เราจะยังไม่ สวยจัด นี่มาเอามังกรมาเอามังกรเอามังกรเลยเอามังกรเลย สวยเอ้ยด้วงมาดิด้วงมาดิด้วงมาดิ เยอะนะเยอะนะ แต่ไหวอยู่วะ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ต้านได้อยู่โอ้แต่จะตายแล้วไปแล้วลาก่อนเลย ต่อยกันไม่ไหวแล้วโอ้จะแตกแล้ว โอ้คอมโบในตำนาน แวน สลิมมันหนีกลับบ้านปะ ตีป้อมก่อน ออกได้อยู่
ดอกไม้ อะไร
ระวังนะ ไหวอยู่โอ้ไม่แตก เรียกว่าโชคดีอะจะไม่ตาย โอเคไม่ได้ใช้ตลอดการ เดี๋ยวเวลาขึ้นบ้านแล้ว เลนกลางเขานัวเนียไปส่วนเราก็จะตุย เอ้ยสวยเพื่อนสวยสวยสานิตมาเร็วสานิตสวย ถึงนายจะด่าว่าทีมไม่ต้องการแท้งไม่เป็นไร โอ้หวัดดีสวัสดีสลิมเอือแวนโดนะ ตีป้อมได้ไหมไม่น่าได้วะไม่น่าได้ไม่น่าได้ไม่น่าได้ถอยก่อนถอยก่อนคลิปแตกหมดโอเค คลิปหน่อยไว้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 เออไว้ลองนะ โอเคไม่โดนเอ้ยโอเคโอเคโหเลือดเราเด้งโคตรเยอะ ทัจีกำลังแยกด้านทัจีกำลังแยกด้านไปด้านไปช่วยด้านไปช่วยด้านก่อน ทัจีนายสู้ๆฉันกำลังไป จีซีเคลียร์กา เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีดึงบัฟมันออกก่อน ไม่ก็ได้ เก็บดิสวย มา buff มา buff มา buff เพื่อนเอา buff โอ้สวยมาเลย ว่าเรามาต้องการ buff ฟ้าเพราะอะไร ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เช่นเราบอกเอา dark เอ้ยเรากับชานี้จะแยกดันนะ โอเคโอเคมันเอา dark เหมือนกันวะ เฮ้ยไม่ไอรีจะตายไอรีแตกนะ shutdown เลยเหรอวะโอ้โหไอรี40แต่มันฆ่าเราไม่ตายอะเพราะอะไรเราเป็นแท้ง ไม่ซานิฉันขอโทษไม่ ฉันขอโทษที่นายต้องทิ้งนายไม่เป็นไรฉันจะไว้อะไรนายด้วยกันแค่เราบอกให้ดันบนวะ ได้เราจะทำตามคำบอกแต่ EI ดูอินอย่ามาตามตู้ไปบนไปบนไปบนมาบนมาบนอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยอันนี้ทันทีมาไปบน มันน่าจะมาบนวะนี่ไง หนึ่งตัว โอเคเก็บดิเก็บดิเก็บดิเก็บเก็บเก็บสวย แทงมาแตกแล้วแทงมาแตกแล้วลุยต่อลุยต่อ ขึ้นบ้านขึ้นบ้านทัจีแตกนะ โอเค ระวังระวังมีคนแตกโอเคไหวอยู่ มาดิมาดิมาดิสร้างความเมื่อกี้เป็นพลัง ไอลี่ไม่แตกไม่ แต่ด้วงมาดิ มาดิ ขึ้นบ้านขึ้นบ้านให้สำเร็จขึ้นบ้านให้เสร็จขึ้นบ้านให้เสร็จต้องขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลยสวยแวนแวนสู้แวนแวนแวนสวย โอเค เราได้เดี๋ยวได้เอจิตพอดีฮะของชิ้นสุดท้ายของเรา นู่นดันกลางดันกลางเดี๋ยวไปดันล่างต่อไปดันล่างต่อดันล่างต่อ ขึ้นมาเลยมันตามมาไม่เป็นไรเพราะมันต้องสองมันต้องสองมันต้องจะไปอยู่ ได้ขึ้นมามาสองมาโอเคมันมาสามดันกลางที่เหลือดันกลางดันกลางดันกลางขีดแตกหมดไม่เป็นไร ถ่ายต่อฮะ อ่ะเราต้องออกกู้โอกันเลยแหละออกกู้เกกากากากออกกู้เอกราชนะ ลิ้นพันเลย โอเคมันสามารถคุมได้สองป้อมว่ะเพราะว่ามันอยู่เพราะว่าป้อมมันติดกัน งั้นเราต้อง โอเคด้วงมันมา เราจะไปโซนฝั่งบนเพราะว่าตอนนี้เราอึดมากฮะ คือแบบ ทำไมกดไม่ได้วะ อ๋อแล้วเงินรองซานิด โคตรเยอะเลย เฮ้ย เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย สานิตแตกนะสานิตโอเคสานิตไหวโอเคเก็บ5ว่ะเอาดิจบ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 จะแทงเอาฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ เย้ชนะโว้ย โอ้โหโคตรตึงนี่ตาแรกตึงมาก เฉียบ เหรียญทองแทงว่ะเฮ้ย มหาเทพฟาดสังหารคือที่หนึ่งของทุกอย่าง ABC บ่อยนะเราเนี่ย Yeah จาราไนกาไม่ใช่ละมา กดไลค์ฮะทีมนี้เขาก็เล่นดีอยู่ดีดีไปดีเลย ก็ถือว่าดีนะไปเกมต่อไปกันเลย และนี่คือหน้าตาของตาที่สองนะอันที่สองก็ จะประมาณนี้แต่เรายังไม่ได้เลือกเพราะว่า เราให้เขาความจริงอ่ะเรา first pick เราเลือกตัวแรก แต่เพื่อเราขออลิสเตอร์อ่ะกูให้ <laughs> ก็คือแบบเอาไว้ล็อกนะ จะได้แบบ <laughs> มัน ตัวสุดท้ายอะเทน <laughs> เหมือนเดิมครับผมเล่นเซตเดิมตาเดิม ไม่ได้ตาเดิมอะไรหรอกเหมือนเดิมทุกอย่างไปเจอกันในเกมอีกเช่นเคยไปตาที่สองแล้ว เดี๋ยวล้มๆเลเตอร์เดี๋ยวล้มๆโอเค ตาสองนะ แตกว่ะโอ้ย เรามีอเลสเตอร์ฮะคอยทำกับดักให้เราอยู่นะมันคือเทปกาว ที่กลับฟึบก็จะตายวะก็จะตายวะใครจะกลับก่อนอเลสเตอร์น่าจะกลับไหม ไปเก็บ mana ตอนนี้เรายืนช้ากว่าเพราะว่าเราไม่มี mana ไม่เป็นไรไม่แตก อึดมาก พลังจิตกูพลังติดตัว ใครกลับก่อนขอกลับก่อนนะ จะกลับสองวะ โอเค ขอกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอ้ยไม่ติดอีกอะต้องใส่แบบ ต้องไปโอ้มันก่อนแล้วไม่ รีบไปอลิสเตอร์กลับเลยอลิสเตอร์กลับเลยไวโอกลับได้ไวโอกลับได้นะ พี่ระวังนะเจอว่ะ ยังไม่เจอ <laughs> มันต้องเช็คพุ่มนะจะจุกยังไงให้หลบวะ โอเคเขากลับกันหมดว่ะ เทคนิคเดิมมาดึงคลิป เป็นการเคลียร์ creep ที่เร็วที่สุดละ เลเตอร์มาเอา creep ไหม สวย เอ้ยระวังนะระวังนะมันตีนกอยู่ อย่าล็อกอย่าล็อกใจเย็นอย่าล็อก คือถ้าล็อกแล้วอเลเตอร์ล็อกเราต้องไถ อุ้ย <laughs> ฟิกเกอร์โดนพอดีฟิกเกอร์โยก ฟิกเกอร์โยกเอาชิบหายไม่โดนเฮ้ย เอาล็อกสวยดิ ล็อกสวยล็อกสวยล็อกสวย โอ้โหกูเกือบตาย เอาอีช่วยจะด้วยโอ้จะแตกโอ้ เอาเรื่องไว้ฝั่งตรงข้าม โอ้กล้อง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 โอ้ย เออกล้องกูเป็นไรเนี่ย กล้องนายเป็นไร เดี๋ยวนะเราไม่ได้ นิ้ว กดไม่ติดอ่ะเนี่ย บางครั้งมันกดไม่ติดนะ เจอบั๊กเจอบั๊กกดไม่ติดนะโอ้โหเดี๋ยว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  แตกเรียบร้อย บอกแล้วว่าผมโหด โอ้โหเพื่อนไม่ให้ละเลยอะไรเว้ย ดันป้อมเลยดันป้อมเลยดันป้อมเลย มันแตกตั้ง4ตัวกลัวอะไรล่ะ โซนล่างดีกว่าเผื่อมันใครมันขี้จู้เบเบ้ขี้จู้แต่ละลา พูดง่ายคือคนแอบเลย นี่ดันกลางต่อเลย เอาอีกแล้วอีกแล้วไม่ต้องกลัว ดันต่อดันต่อดันต่อดันป้อมกลางนี่แหละฮะ ป้อมที่สำคัญที่สุดในเกม ROV ฮะนั้นเราควรดันป้อมกลาง ไม่สิ เราควรกินแมลงปอทอดสลับใช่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  ระวังนะ โอ้เบื่อลาดกูอีกแล้วไอ้เบเลย ไปเล่นบอลไปช่วยอเลสเตอร์อเลสเตอร์แตกแล้วเพื่อนคิดเร็วเร็วเร็วโทรศัพท์รู้สึกร้อนมากเพราะอัดในโทรศัพท์ไง ไป อัดไม่ใช่อัดต่อเลยลุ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 ย step เดิมฮะดันป้อมไปเรื่อยๆเฮ้ยเรียกสวยไปดันต่อดันต่อ ดันกลางต่อเลยเพื่อนคีเวฟไปก่อนมา คือป้อมกลางฮะมันไม่ปล่อยแน่ ล็อกไหมล็อกไม่ได้วะเพื่อนเราอย่าล็อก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 อย่า เกือบโดน เกือบโดนธนูความรัก อี เฮ้ยวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์ วันเดอร์วันเดอร์ไหวไหมนะวันเดอร์เฮ้ยวันเดอร์เฮ้ยวันเดอร์เอาเรื่องอยู่นะวันเดอร์ แน่เกือบแล้ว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  เพื่อนถอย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 ดาเกิดแล้วอ่ะ7 นาทีนะแต่เวลาตอนนาทีมันไม่7นะ เฮ้ย ไวโอขอโทษไม่ เจ้าต้องชดใช้ไอ้คิกซี่ คิกซี่ คิกซี่ จะ flicker ซะหน่อยโอ้ บอกงูฉี่ จะ flicker ซะหน่อย อย่าเลเตอร์ถ้าล็อกได้ก็ล็อกนะ ล็อกได้ก็ล็อกนะเอ้ยโอเคนี่อะไรกูโอเคมาต่อ เย็บจ้าว่ะมา ทำไมมันแหลกจังวะ โห FPS เหลือ37โอ้ my god อย่านิ่งสิ FPS ถ้าเราไม่เปิดโหมด frame rate สูงตอนนี้ FPS เหลือ10อ่ะ ไปดิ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  มันไม่ปล่อยป้อมกลางว่ะ เฮ้ยดันต่อเลยต่อเลยต่อเลยไม่ไวโอเลตไม่ไวโอตายใส่งู มึงแตกโอเคสวัสดีมาลอดเอ้ย ว่าไงแตกครับผม double kill มาเดมาเดมาลอดมาลอดมาเดโดดเหรอ เตรียมถ่ายวะ ถ้ามาลอดมันโดด ไม่ดิมันไม่กล้าโดดเพราะว่าโดดมาไงก็ปาดเราไม่ตายอะ บินเทง ไอ้ดันไม่ได้ โอ้ยเลยดันไม่ได้อย่าดันดันไม่ได้อย่าดันเลย ไปกันล่างก่อนไป เราจะโอเคป้อมกลางอย่าดันไปนู่นบนน่ะ เล่นบนจะแตกนะเพื่อนเมีย ต่อมันจะป้อมเปียกเลยนะ เขาซื้ออะไรต่อล็อกชิวล็อกชิวเอาเป็นเกาะเนาะแล้วก็เกาะอีกที โอ้ขออภัยด้วยพอดีว่าคัดจมูก เจ็บคอ มันต้องมีคนมากันเชื่อไหมล่ะนั่นเราจะไม่ในเงินมาหลอดมาละ โอเควันเดอร์แมนรับตริงอยู่นะเอาป้อมล่าง เคเลนบนน่าจะไหวกันอยู่เพราะมีอเลสเตอร์ มีโอ้โหไวโอเลต ดูมีหลายตัวส่วนเราก็จะกันล่างเพราะว่ามา กูเกลียดมากเลยการที่กูกดมิด ก็จะมีมาหลอดกับที่เอ้ามันดันกลางเหรอ กันได้ไหมไม่ได้วะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปแยกดันบนแยกดันบนเลย สามารถตีป้อมได้แบบ easy ฮะ ฟอเรนไม่สามารถลำใส่เราได้ครับ เอาอีตีป้อมเลยเอ้ยจบเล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 ย คีมันมาเยอะว่ะต้องระวัง ต้องระวังดันป้อมบน เดียกฟอเรน สวยจัด เฮ้ยโอ้โหมันจุกโอ้โห เพิ่งตาย มากันนะมากลางมากลาง เอาอีแตกนะโอเค เพื่อนเรารับให้ละ เฮ้อโอ้โหวันเดอร์กูมันอึดจังวะโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันล้างอ้าวล้างแล้วไงอ่ะล้างแล้วไงโอ้โหรู้กู BCC เยอะใช่ไหมใช่เออ ไวโอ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  ไวโอเองเป็นกุญแจสำคัญในการตีป้อมนะ ฟังหลุดเลยเนี่ยล่ะ แน่นึกว่าจะทำอะไรเพื่อนเราแรง เห็นคีย์บนหน้าดันมาไปดีกว่า นี่ตามมาไวโอตามมาไวโอจะตาย อ๋อไวโอมาวาร์ปกลับส่วนเราจะดันนะโอ้โหกลับ3เลยวะ กลับ3สยองขวัญนะส่วนเราก็จะดันบน ส่วนเอาอีกก็รับชะตากรรมไปซะ อาริเตอร์ตาย อาเทเลอร์บอกพี่เลย ขอโทษนะเพื่อน ต้องแยกดันว่ะ ทำไมรู้สึกเราตีแรงขึ้น นึกคิดอะไรดีๆออกละ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยมันแยกว่ะ มานี่ มานี่แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเสร็จนะแตกเรียบร้อยเพื่อ ซุปไม่ใช่ซุปนี่หว่ามันคือตัวอะไรวะอ๋อ กลับไหมไม่กลับว่ะ เฮ้ยมันรู้ โอ้ยอย่างแรงเลย โอ้โหของอย่างตันอะ แบบเดือดเฮ้ยเฮ้ยเกิน เกิน เกินเพื่อน แตกนะ ฟอเรนอ้าวโดนล็อกปล่อยตายไป จบเลยก็ได้นะจบเลยได้จบเลยได้จบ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 จบได้จบ จบ จบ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 เพื่อนจบจบจบเลยจบเลยเดี๋ยวแพ้นะต้องจบเลย จบจบ โอ้ยิงป้อมไวโอไวโอไวโอ ป้อมแตกพอดีสวย เกมที่2ผ่านไป โดยความตั้งใจของ King of Glory มันเป็นชื่อจำไม่ผิดเราไม่ตาย Yeah MVP ในเกมนี้ไม่ใช่เราฮะแต่เป็นไวโอเลตที่ยิงโคตรแรง อันตีทีเดียว โห ตายเลยฮะไม่ใช่เราตาย เรามันแทง ฉันมันแค่ตัวแทง เป็นแดก็แค่นั้นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ก็ถือว่าดีอ่ะกำลังรออยู่โอ้ โอ้เราชนะอันดับจังหวัดไป อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง สรุปเองจะเอาตัวอะไร คิวก็อดป่า มูราด เอาละกู ถึงมูราดวะแก๊ก โอเคเกมนี้ออกล้าง 100% นะเพราะว่าเจอตัวเต็ง ฝ่ายตรงข้ามมีแต่ตึงๆอ่ะดูดิ ฟอเรนติโนดิเลกคายาเตะมูราดแก๊ก เราใส่เกมนี้ได้เปลี่ยนล็อกคิวล็อกคิวแทบไม่ได้ใช้ อารัม เพื่อนบอกให้เอาอารัมเหรอ นายแน่ใจนะว่าจะให้เราเล่นอารัมอ่ะ เมื่อนายขออย่างนั้น จัดให้ เฮ้ยเพื่อนเราบอกขออารัมว่ะเอ้ามาดิ ขออารัมจัดให้ถึงจะไม่เคยเล่นก็เถอะ ถึงจะไม่เคยเล่น พูดไปได้ยังไงวะ คือทุกคนนะเราไม่เคยเล่นอารัมมาก่อนนะแต่ก็นะ เราก็พอรู้จากการดู YouTube มาแล้ว ไม่เคยเล่นอารัมด้วยโอ้ย เวนไปเจอกันในเกมไป ทุกคนนะคือเกมนี้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราถึงเล่นอารัม เพราะว่าเพื่อนเราขอมา ซึ่งเราก็ต้องเล่นอารัมจริงๆ โอเคเกมจบละ คือจบแบบรวดเร็วฮะเพราะว่า คือเรามาเพื่อเล่นเทรดไม่ได้เล่นอารัม แต่อย่างน้อยมันก็ไม่แย่นะ มันก็ไม่แย่ที่เราเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่เราคาดหวังไว้นอกนั้นก็ถือว่าเล่นอารัมแล้วชนะก็ถือว่าเป็นดวงดีเพราะว่าคือตัวที่เราไม่เคยเล่นอะนะ ก็มันคือตัวที่เราไม่เคยเล่นนอกนั้นก็ฝึกไปก็ดี
ได้ที่สองก็ยังดี
แต่ว่าทูเลนกับปลาไหลได้ quad kill คู่กันโอ้ my god โอ้โหชนะติดกัน10 ครั้งคือแบบ
ได้ที่สองยังดีอ่ะ
ดู quad kill 2ครั้งกำลังรออยู่อีกเกมไป ใช่ โอ้ เกใจว่ะ ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันช่วงบ่ายนะเพราะว่าหมดหลังละ ดาวจะขึ้นนะโอ้